ใช่เจนะ้มาพี่อะได้ไปได้สาสิบยัม่ไปไรเพาะไรามะไ้เขิดมไได้น่บเอ้อวนเมื่อวานขี em, ้คือขเนี um ้ okay. si. ่านอา้เื่อเ่นเ่้เม่านี้ม่านขยเอเ ทอใหกระบอกกระเรืออะไหลับเจ้าหนีแบบสดบุรอสกีดีบนะแม่ช่างเป็นหนามช้างนี่ใช่หรือเปล่าผ่อนใช่ันหมอนกินดิบช่างหวอนมันเลี้ยวเสาไปเลยเลียวไปเฉาอะรเ ไปทวยยังไงก็บ่อจะทำตุ่มที่ยังขวางอยู่นะมาอันชูอยู่ฮะแสบหมดคุกหมดหลังหมดนามเข้มข้นมะเมนโกรกินมะละบีกระพักมันได้ที่หน่อยเลยมากล่ นั่งหัวเงี้ยติ้บโซ่ใส่วันพเยอะมันหล่นเลยดุจะกินบีบและถ้ากับแกงยืยัเลย่น้องไไม่หนูอ่ะที่นึงี่ดุไมไมพี่น้องกินขวร่วมกานทักทายสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุกินขวเที่ยงนีจ้าไม่ากินข น้ำมันโดจังเอเฉยะนะไปได<ม>้ขาดไปคือเขาเหนียวพี่หน่อนี่เขาเนียวมาโอ้ย <c oughs> มเมนต์รับเดือดเลยที่พัไยว่าระบเดือดน,นะพี่น้องแล้มีแบบเขานอนเสียหน้จ้าดูเฮ็ดดีดตีเจาขาเลยแม่ทำมไมกินดิตวงกินอะไรกันที่นั่ใจนนะจังจะไปอเป่า เดีจะเห็นอะไรมั่ยอันนั้ยกวิบักบางยักบ้บงไม่หามบางที่ตุ๊กข้อบ่ไล้งิักษ์ังเกาะบังบางกาะอยู่ประเทศเห็นแต่ล่างกะเลยโอ้โมนี่เออเอยยกบ้างกองคือมาอยู dự Duy ảnh dự Là phải hả được, nó mà thức nó thức anh. Anh Mà thức hoa mà Thế là em không giống giống được, anh có được <laughs> lắm ก็มอเติมพกินเดชมบจะเทดเม็ดเป็นัวนี้เนอมนี่มมนบสัแมให้อีทั้งมสัอีช้นเดียนนมมันเป็นพ่ออืัน่จ ลุนงน,นั่งมันสดไปลอ่อนพ่นังมันอ <light> ่อนเนอมฮะตกเม็ดอ่อนเขาพี่พ่อจะตกนไปนอนใช่ด้ย มงึ hehe, มงก like <The> ูจก <The> <The> <ga sozial> <envy> ันด้วด <The> ้ยเด่๋ยวมึงไปกูถ่ายเลยเดน๋มึ่มีอนี่มมีกูเคยเห็นเชิญนี่ก็ไม่ได้ไล่เขาก็นาหงุดหงิถ้าเขาลู่สีอวหนมูมูช็อตเอื้อมถาไทยมันดับหมดยังนั่งอยู่ปีนีร่าอยู่แม่ก็ไปกัดหืมนืมหืมหืม เป็นเลยยิ่โดย,ยิงบ้งกลงบงกังไม่ใช่มันเห็นทำมาขัดตรวกัหลเนกันน่เพ,พ,<อ>พ,พิพพ่มแม่เเสียรแบเพื่ผักอืผักเพื่อได้เขากันผักนิาน่อ,อนยอะไ่เขาจำไมอืม กินดีกินเบียร์ล่งดีน้องกินกี่เยร์ครัเอาอะไร ไม่กินแม่ก็ลงตัวลรเพ่อนสจัเลพอจะมาเิาิตเอาชีลกเป็นมามันไม่เจียหมอนกินเห่เจียวพ่เจียักินคุณพี่อ่านเลยจุ่มหงอนเสกินไรได้ไ่ได้เนี่ยอกินกับจะหลุดอุ้ย มับัมาอิ่มจเถือมาชุกแล้วผมบวกตัวพักน่นให้กบห้องกินแบบว่าม้วนมาชุกเลยมันทดออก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 หมอพักคมแค่แก้วคมเลยเนาะกจ,จังมันก็เอาไครับพอกินที่เรียวนั่นแล้วที่เขาสปไไปโอ้พวกกินเออใส่หมอดินนาะ มาไปลองกินขาวนูกันกินไสิบมจะกิดอะไรกึนโอ,อ้ยแ,แ,ยแม,นยกกม่นี่คุคิดยังไงว่ามยะกันนี่นะรจอดอยู่ขกวงมยนั่นน่นน,นี่ากินหน้ามันงไมอหรอกเาไม่้ไปเนี้อกินล้วไม่ดีรถใครมานี่เน 哪有嘛？你说是哪？哈哈，我。<noise> <noise> กอนนแล้วท่าทับั่น่ามาบงเี่อยาตั้งที่ตั้ง้อช่องเม็ดด้ด้วยิี่ไมแห้งหมาเพากินก่อนกินในวัดในหมู่บนบเป็นเด้อ องเม็ดกันอันนี้ขาก็กินร่องเม็ดไปบคืนี้เขากิน้างที่ากินป้าลาบป้าลาบีเยลาบีตลาดแลลบีมันกบบวรวงบลายมันจะลาบป้าลายยังพวกีไปงาไปงานมันกินลาบลาบดิบๆไปกินะไปย่บ ข้าะกินลับยนขาวโดแต่แต่ตุ่ป้าข่ป้าก็ย่างไก่กินกบะทุกทน่ยมันข้าวาข,ข,นานาแแข้าวโพดก็มียื่รองข้าวโพขอยกิจแต่แต่ตุด้ลาบผีไม่ข้าวไรแดงไม่ควาเขาบุมีต้องข้าเห็ดพิ้งเห็ดห,ห,หนา

นี่ออันนี้ก่อนอะมอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้บางี เห็ดหอยเชลล่า่อยเจ้าผ่าปลาคอมันเลือดเสะอ๋อเรื่อ่มันจะไปแฉ่หอยบชลล่าอ่าปลอเขาเดียวไก่เดียว มูสอ,อระรกัน,รนนู้นเลยเนาะอืมกินน้ำซุปเปอร์กินน้ำซุปเปอร์รึเป่าฮะอืมปลากราตีอย่างเปตนเจ้าันนี้เบาในเขตทั้งบริคิดอีแังไรรดเอล่กินกระมูกเอออืมอีเมล เฮ้บ๊ะบ๊ะเจ้าใครเจ้าใครล่นะยอะไปก้ากล่องแเะยะแยะยันจุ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 ๊บจุ๊จุจุ๊บาเอากี่เข่าปาเอากี่เข่าเฮ้นเขอุนปีนเข้าอุนเฮ้นี่นะเ้ยปีนเข้าอุกันมา เอาคุยเจ้าผ uh, ูกไมนมาไหนเจ้าแหวเออพูดจะขึ้นสินงพูจะขึ้นสิ่เสพถึพ่นก็เสื่อนกัเชืมมูกินของเราก่อนบี้ะกินนะจัก็เราเองว่าพวกเราเคยกินเบี้ะ

ตัวมูบออะไรมาตัวตัวเมยเขาไมยเขาู้ิกินมาเพียกพน้องกินมาเพียกพน้องมมีอะกินนะกินย่างอะไรมูมีมูมอะไรกินหาสงอ่ไ้เวลให้มาห้องเลยพน้องเวให้มาห้องพน้องก็วาดวานอีกอื้มอื้มพน้อกิน่มน ตุ้มวันกินหนูตุ้มวันกินหนูหือหือหือ <coughs> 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 เซยกรนีเลสีแดงสีดำกรวนีเลสีดำมีจะคาศดพี่น้องะสีแดงตุ๊กรนเสีแดงแล้วกรีสีดำสีแดงสีดำสีแดงสีดำไม่ยช่หรือสีดำไหมเขามักบางสีแดงเขามักบางสีดำการที่บายดีพี่น้องมา่อสุขสุขคนน้อพี่น้องแต่ขอมีแกพี่แก อรยากกินเาเกมูบอลเดกะนเกมูบอลเราจะเล่นเกมอะไรน้องอุบะมาจเล่นตะเกมมืบ้าจะเล่นข้อปัญหาเกมนั้นมนักแข่งมเด้ลิ เป๊ะๆนะคุณคุณไปอเขาบนู้นกรอเขางนูยนนะคุณแบบใครมันได้ดินเตมบานเุณไอยาันี้นแกไ่ไหวบ้านนะรถจเงินนะเ็รด้นั่นเิงินเสียรถ็บงั้นบ่โดก็พอจะแผลมอนได้มีตีอย่างแผลมีขามันถึงพมีขามันเต็มเด็กีเหลือไปเริ่มเร่มปาเต็มไปเริ่มพูปาเต็ม ข้อที่สอ้อะไไม่รู้อะไรไม่้ขอ้งจอดจอดเายเฮพี่อนต้นโหน่ในพี่น้องขยับปก่น like, no, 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 no ้าสองเนาะินว้ายโอ้ยี่ต้นโหน่ใพี่น้อง มนก็นุลินัินไ่ได้ขอสออกินไ่ได้ยององอเียที่ยงไบใหมเไปที่ยที่ยง่ใหเจ้าคิดดูแ้เจ้าคิดดูแ้เพ่าอันนี้นมีบ่ภาคนี้มีบ่ีนจะพักนอ นม่นม okay, ่ผอนแล้วไม่ผอมแน้งพ like, ัก okay, ข้อพักข้ออยู่พักข้อีไม่ค่อยมีแล้วมีแต่พักขอไม่ใารไ่ค่อยมีเลยพักข้อกินกระเพือกกินกระเพือกกินกระเพือกกินกินเนือกกินกระเนืงกกินกระเนืงกกินเกรนเพือกกินกระเือก ดูบลยยย <c oughs> จับไหนู้หินูด้หนู้าไเี่เป็นป้านูมาไเป็นป้าอะาว่าจะได้บ,บ้าบ่จะได้บ,บ้า่าขิไก่บังเลลาตัวนึงช <c oughs> ิกินมาไปอ่านูจะได้บ,บา้า่าปจะได้บ,บ้าาแต่ขิง

ไม่เลยอะอมกินแล,ล้วก็ยังหา,อ,อ,าอยาูย่นไปยอมคิ่มเคยกินเดียบนะเอย ตั้งใจกินบางทีหน่อยมาโนตั้งใจกินบางทีนน่อยกินอีกกินมาเที่ยมอื้แเนาะน่านุไปชอบอะไรฮฮะยิ้มได้่น้องก็มาเทียบเงี้ย นี่กะกินแล้วน้องจะกินหนาได้พีน่น้องเลือบขอเขาเด้ก็ใส่มูกนี่น่น่น่